อย่างที่หลายคนทราบกันนะคะว่า STARK นั้นมีการทุจริตตั้งแต่การสอบบัญชี และล่าสุดค่ะมีความคืบหน้าเพราะว่าทางนายกสภาวิชาชีพบัญชีบอกว่า ได้ส่งคณะกรรมการจรรยาบรรณนะคะเข้าไปสอบจรรยาบรรณผู้ที่สอบบัญชีของ STARK แล้วค่ะ โดยเรื่องนี้นายวินิตศิลามงคลนายกสภาวิชาชีพบัญชีนะคะออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่นายวินิตนะคะได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกสภาวิชาชีพบัญชี และกรรมการคณะใหม่ของสภาวิชาชีพบัญชี เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา ในฐานะที่นายวินิตเป็นนายกสภาวิชาชีพบัญชีนะคะมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งค่ะเกี่ยวกับกรณีของบมจ. สตาร์คคอร์ปอเรชั่นหรือว่าเรื่องของสตาร์คนั่นเองห่วงค่อนข้างมากเลยนะคะโดยทางสภาวิชาชีพบัญชีในฐานะที่มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบต่อผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตปัจจุบันนี้ค่ะคณะกรรมการจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีมีขั้นตอนเร่งรัดการทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงของผู้สอบบัญชีสตาร์คนะคะตามที่มีผู้เสียหายและรับความเดือดร้อนยื่นเรื่องร้องเรียนโดยมีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ซึ่งก็อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวค่ะ
ผู้ประกอบวิชาชีพเฉพาะอย่างยิ่งผู้สอบบัญชีนั้นได้ทำงานเป็นไปตามมาตรฐานการสอบบัญชีหรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นแกนหลักละ ในการดูของทั้งสองแหล่ง
โดยขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการจัดตั้งคณะทำงานหรืออนุกรรมการเพื่อสอบสวนกรณีที่มีการร้องเรียนและพิจารณาโทษต่อผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีโดยอิสระซึ่งหากพบนะว่าผู้สอบบัญชีมีการทำผิดจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีทางคณะกรรมการจรรยาบรรณจะมีอำนาจหน้าที่และจะมีการดำเนินการลงโทษตามหลักเกณฑ์สภาวิชาชีพบัญชีซึ่งบทลงโทษนะคะก็จะมีตั้งแต่การพักใบอนุญาตไปจนถึงการเพิกถอนใบอนุญาตเลยค่ะกรณีของสตาร์ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะที่ประชาชนแล้วก็นักลงทุนเองให้ความสนใจค่อนข้างจะมากเพราะว่าจะส่งผลต่อภาพรวมในการลงทุนในอนาคตแล้วก็ความเชื่อมั่นนั่นเองค่ะ